สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเรา CampChaChaCha แล้วนะคะ ยังอยู่กับพวกเราที่ลานกางเต็นท์ The Triple M สวนผึ้งนะคะ สามารถติดตามชมกันได้ในคลิปที่แล้วค่ะสำหรับคลิปนี้เราจะพาทุกคนนะคะ
Yeah.
ไปชมว่าเราได้ใช้อุปกรณ์อะไรกันบ้างนะคะ ในการมาแคมปิ้งหน้าฝน ดูท้องฟ้าสิคะอึมครึมมากๆเลย การกางเต็นท์ในหน้าฝนของพวกเรานะคะ เราใช้อุปกรณ์อะไรกันบ้างไปชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นพวกเราต้องขอออกตัวก่อนนะคะ ว่าเราไม่ได้เป็นสายอุปกรณ์นะคะ ไม่ได้มี item เกี่ยวกับแคมปิ้งมากนักนะคะ ก็จะมีเป็นแบบพื้นฐานที่เอาไว้กางเต็นท์กันนะคะ อย่างเช่น เต็นท์เป็นต้นนะคะ หรือว่าถ้าเราต้องทำอาหารเราก็จะมีอุปกรณ์ครัวนะคะ หรือว่าในหน้าร้อนเราอาจจะต้องพึ่งพาแอร์เคลื่อนที่นะคะ เพราะว่าเรามีเด็กๆด้วยนะคะเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าเต็นท์เราใช้เต็นท์อะไรกันบ้างค่ะครั้งนี้พวกเรามากางเต็นท์กับเพื่อนนะคะ
Yeah.
แล้วก็เพื่อนของเราเนี่ยก็คือใช้เต็นท์เป็น Dod one pole Tent นะคะไซส์ L แบบ 8P ค่ะสำหรับ 8 คนนะคะ 8P ก็คือ 8 people นั่นเองนะคะ ใน inner ของเต็นท์ตัวนี้นะคะ จะมีขนาดอยู่ประมาณ 410 คูณ 360 คูณ 300 เซนติเมตรนะคะ ดูจากข้างในก็กว้างขวางมากๆเลย วางเตียง best way ได้นะคะ นอนกัน 4 คนพ่อแม่ลูกเลยสำหรับครอบครัวบ้านนี้นะคะ ส่วน pole ของเขาสูงประมาณ 3 เมตรอยู่แล้ว สวยงามมากเลยค่ะทุกคน ใครเห็นใครก็แบบว่า อุ๊ย ขอมาถ่ายรูปด้วยนะคะสำหรับ Dod ตัวนี้เนี่ยเจ๋งจริงๆค่ะ ขนาดเพื่อนพวกเรานะคะ ไม่ได้ตอกสมอทุกจุดของเจ้าเต็นท์ตัวนี้นะคะ ตอกเพียงแค่ 6 จุดเท่านั้นเอง เจ้าเต็นท์ตัวนี้ก็สามารถทนแรงลมแรงฝนได้ดีเลยล่ะค่ะ อุปกรณ์ต่อมานะคะที่ขาดไม่ได้ก็คือเจ้า tarp นั่นเองนะคะ tarp ตัวนี้นะเราสั่งตัดกันนะคะ ให้สีมันกลมกลืนกับ Coleman ของพวกเรานะคะ ซึ่งเต็นท์ของพวกเรา CampChaChaCha ก็คือเจ้า Coleman tough wide dome 300 Start Package ค่ะ เอาละต่อมาเดี๋ยวเราจะมารีวิวนะคะ เครื่องครัวกันนะคะ เจ้าตัวนี้เป็นอุปกรณ์ของเพื่อนเราค่ะ นั่นคือ Dod cooking black นะคะ เรียกได้ว่าเป็นแบบชุดครัวที่อเนกประสงค์มากๆทุกคน สีของมันก็เจ๋งเนอะสีดำด้วย แล้วตัวตู้เก็บกับข้าวหรือว่าอุปกรณ์ของมันเนี่ยก็ทำจากโพลีเอสเตอร์ PVC coating นะคะ ซึ่งเรียกได้ว่าอเนกประสงค์มากๆเลยนะคะสำหรับใครที่อยากจะหาชุดทำครัวนะคะ ก็เป็นอีกชุดหนึ่งที่แนะนำเลย สามารถวางเตาได้
Yeah.
2 หัว มีน้ำหนักนะคะประมาณ 6.8 กิโลกรัมนะคะ ถ้าบวก accessory ด้วยก็บวกอีก 1.3 กิโลกรัมค่ะ มาถึง Coleman กันบ้างค่ะ และนี่คือชุดครัวคู่ใจของพวกเรา CampChaChaCha นะคะ Coleman JP All in One Kitchen Table อเนกประสงค์มาก ๆ เลยนะคะ น้ำหนักของมันเวลาหิ้วก็อยู่ที่ประมาณ 6.7 กิโลกรัมนะคะ ไปไหนไปกันเลยสำหรับชุดครัวอันนี้ของพวกเราค่ะ ส่วนอันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะคะ
Yeah.
ทุกคนที่เห็นมันเอียงกระเทเล่แบบนี้สำหรับ tarp ของเราเพราะว่าเราตื่นมา ปุ๊บนะคะ ก็เห็นมันล้มแบบนี้อยู่ที่หน้าเต็นท์ของเราแล้วนะคะ ไม่ใช่ว่ามันไม่แข็งแรงนะ แต่ว่าสมอที่เราตอกเนี่ยไม่ลึกพอนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นประสบการณ์หนึ่งที่อยากจะแนะนำ
No.
camper เวลาที่ไปกางเต็นท์หน้าฝนก็ระมัดระวังกันด้วยละกันนะคะ การตอกสมอแล้วก็เลือกสมอเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากในช่วงแต่ละฤดูกาลนะคะ อย่างหน้าฝนอย่างเงี้ยควรจะเลือกสมอที่ยาวหน่อยนะคะ แล้วก็ตอกลึกหน่อย เพราะว่าของเราเนี่ยมันเหมือนว่าเจอลมแรงนะคะ แล้วสมอก็เลยหลุดออกจากดิน เพราะว่าดินมันแฉะแล้วก็เป็นโคลนนั่นเองค่ะ ไม่อยากจะบอกว่าทริปนี้เนี่ยยังดีนะคะ ทุกคนเราเจอฝนแต่ว่าอาจจะไม่แรงมากนะคะ อันนี้คือไม่ใช่ลมนะคะ แต่ว่าเราเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนให้แบบออนนิ่งมันแบบว่าทำให้น้ำมันเทลงมานั่นเอง ก็จะดูว่าหน้าฝนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะนี้ดินก็จะแฉะๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ก็ต้องเลือกเต็นท์นะคะที่ป้องกันน้ำนะคะ อย่าง Dod เองนะคะ หรือว่า Coleman เองเนี่ยป้องกันน้ำได้แน่นอนค่ะ น้ำไม่ท่วมแล้วก็ไม่เข้าเต็นท์ด้วยนะคะ และอย่างอุปกรณ์อื่นๆ
Yeah.
เช่นเก้าอี้อย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะเลือกที่แบบแบกง่ายในช่วงหน้าฝนนะคะ เราก็เลยเลือก Naturehike ที่เป็น folding chair นะคะ รุ่น YL05 แล้วก็ YL06 ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ว่าเป็นยังไงนะคะ ไปติดตามชมกันในคลิปได้ค่ะ ซึ่งก็เป็นคลิปเก่าที่เราเคยรีวิวเอาไว้นะคะ
Yeah.
เอาละเดี๋ยวเราจะมาดูเต็นท์ของพวกเรากันบ้างกับ Coleman tough wide dome 300 Start Package นะคะ เต็นท์นี้ก็เป็นเต็นท์คู่ใจที่หลังๆเนี่ยเราจะนำมาออกโชว์บ่อยนะคะ หรือว่าไปกับเราบ่อยขึ้นนะคะสำหรับบ้านหลังนี้ เพราะว่ามันง่ายมากๆในการที่เราจะขนย้ายนะคะ แล้วก็ดูข้างในสิคะมันกว้างมากแล้วรกมาก ตอนนี้น้องแอนนาก็กำลังนอนอุตุอยู่นะคะ เป็นช่วงเช้านะคะ รกมากจริงๆทุกคน ก็แอบอายนิดนึงนะ แต่อยากให้เห็นภาพชัดๆนะคะว่าเรานอนแล้วมีเสียงฝนเข้ามาแบบ ASMR แบบนี้นะคะ ดังขนาดไหนก็ยังนอนหลับได้ค่ะทุกคน แล้วก็ที่เราเปิดช่องเอาไว้เพราะว่าเรานำแอร์เคลื่อนที่นะคะ ที่เป็น Air Astina 9000 BTU ของพวกเรามาด้วยนะคะ ดังนั้นเราจะมา test กันนะคะว่า เอ๊ะหลังจากที่เราไม่ได้ใช้มันมานานเนี่ยมันยังใช้และความเย็นดีอยู่ไหมทั้งคืนเนี่ยเย็นและหนาวมากค่ะทุกคน ปกติพวกเราจะปรับแอร์อยู่ที่ 22 องศานะคะ แต่ว่าเมื่อคืนไม่ไหวจริงๆนะคะ อากาศหนาวมากก็เลยมาปรับที่ 25 องศา อยู่ได้อย่างสบายเลยสำหรับเจ้า Astina 9000 BTU เพื่อนคู่ใจของพวกเราค่ะ ลมยังแรงดีเสมอเลยนะคะสำหรับเจ้า Astina 9000 BTU ของพวกเราค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะ เพราะว่าในตลาดก็มีหลายยี่ห้ออยู่เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าใครกำลังมองหาแอร์เคลื่อนที่อยู่ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะสัมผัสกับอากาศธรรมชาติ
Yeah.
แล้วก็แนะนำว่าพัดลมก็เพียงพอแล้วนะคะ โดยเฉพาะการกางเต็นท์ในช่วงของปลายฝนต้นหนาวนะคะ หรือว่าฤดูหนาวค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปของพวกเราในการโชว์อุปกรณ์ที่เราใช้กางเต็นท์ในหน้าฝนกันนะคะ
Yeah.
ถ้าชอบคลิปนี้ของพวกเราอย่าลืมให้กำลังใจ CampChaChaCha ด้วยการกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งติดตามพวกเราในทุกช่องทางด้วยนะคะ